สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกับพวกเราค่ะ วันนี้นะคะ เราไปถึงเกียวโตแล้วใช่ไหมคะ ที่เที่ยวที่แรกที่เราไปก็คือ วัดสีทองค่ะ วัด Kinkakuji นะคะ ที่เมืองเกียวโตค่ะ นี่ค่ะ อันดับแรกเราจะพาเพื่อนๆนั่งรถเมล์ไปเที่ยวกันนะคะ เราไปสตาร์ทที่สถานีเกียวโต station แล้วเราก็มาหาจุดขึ้นรถบัสค่ะ ในสถานีเกียวโต station นี้นะคะ ก็คือรถเมล์สาย 205 ค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูป้ายใหญ่ๆก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องหาข้อมูลก่อนเนาะว่า รถเมล์ที่เราจะไปอะค่ะ ถ้าขึ้นจากที่เนี่ย เราต้องขึ้นสายอะไร เราก็มาดูนะคะว่าสาย 205 เนี่ย จุดขึ้นมันคือจุดไหนนะคะ บอร์ดเมื่อกี้ค่ะ มันก็จะอยู่ด้านนอกสถานีค่ะว่าจุดขึ้น 205 รถเมล์ไปวัด Kinkakuji เนี่ย อยู่ที่จุด B3 นะคะ เราก็มารอรถตรงจุด B3 เลยค่ะ คือมันหาไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ก็คือตามจุดตามป้ายบอกเลยนะคะ เราก็เดินมารอรถเมล์ค่ะ สายที่เราจะขึ้นวันนี้นะคะ ก็คือนั่งต่อเดียวถึงเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะคะ แล้วแต่ว่ารถติดไหม คือมันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็วัดเนี้ยก็คือเรามาเช็คอินโรงแรมแล้ว เราก็เลย จะไปที่นี่เป็นที่แรกนะคะ บัตรที่เราใช้จ่ายเนี่ยก็เป็นบัตรอีโคกะนะคะ หาซื้อได้ตามสถานีรถไฟเลยค่ะ หรือใครจะชำระเป็นเงินสดก็ได้นะคะ เหมือนแบบถ้าเรามีธนบัตรใช่ไหมคะ เราก็สอดเข้าไปเครื่องมันก็จะเหมือนแบบแลกเงินให้เราค่ะ แล้วเราค่อยเอาเหรียญไปหยอดนะคะ ค่าโดยสารก็คือ 230 เยนนะคะ ก็คือเหมือนตลอดสายค่ะ 230 เยน ถ้าเด็กก็อย่างเมื่อกี้ก็ 120 เยนนะคะ ก็อันนี้ถ้าใครจะลงเขาก็จะมีตัวกดด้านข้างนะคะ คือแบบมันมีหลายจุดมากๆค่ะ เหมือนเป็นกดออดให้คนขับรถรู้อะค่ะ แล้วเขาก็จะจอดให้ ไฟสีแดงๆมันก็จะขึ้นนะคะ เราก็นั่งมาประมาณ 30-40 นาทีค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ต่อแถวลงรถนะคะ ก่อนลงก็คือเขาก็จะให้เราติดบัตรตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่ แล้วพนักงานเขาก็จะแบบขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เขาพูดทุกคนเลยนะคะ คือแบบพนักงานที่นี่แบบว่าแบบ พยายามเขาก็จะมองว่าเราแตะบัตรสำเร็จไหม แล้วเขาก็จะขอบคุณเรานะคะ ใครหยอดเงินก็หยอดในกล่องตู้ได้เลยค่ะ พอลงป้ายรถเมล์แล้วนะคะ ให้ย้อนไปด้านหลังเนาะ แล้วก็เลี้ยวขวาไปตามทางนี้เลยค่ะ อันนี้เดินไม่ไกลเลยค่ะ เหมือนเราเดินไปแค่บล็อกเดียว แล้วเราก็จะเจอทางเข้าวัดเลยค่ะ ก็คือข้ามถนนเข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปเลยนะคะ อย่างวัด Kinkakuji เนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ แบบเก่าแก่มากของเกียวโตนะคะ แล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่แบบต่างชาตินิยมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติ หรือว่าเป็นคนญี่ปุ่นเองก็นิยมไปเที่ยวกันนะคะ ซึ่งที่เนี่ยค่ะ ก็จะมีค่าเข้านะคะ อย่างผู้ใหญ่เนี่ยคนละ 500 เยนนะคะ ก็จะมีตั๋วเข้าโบชัวร์แล้วก็เหมือนเป็นแผ่นป้ายใบเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ซึ่งเขาก็จะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะเนี่ยค่ะใบขาวๆเนี่ยค่ะ ซึ่งเราก็รู้มาว่าใบนี้เหมือนเป็นคำอวยพรนะคะ คือเราก็มาหาข้อมูลทีหลังแหละว่าเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยก็มีโบชัวร์นะคะ ซึ่งวัดเนี้ยค่ะ เขาบอกว่าเป็นวัดที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะ ในปี 1994 เนาะ แล้วก็เป็นวัดดังของเมืองเกียวโตเลยค่ะ ซึ่งเราเข้าไปเขาก็จะเป็นทางแบบ one way นะคะ คือให้เดินเข้าไปเป็นทางเดียวแล้วก็ออกอีกทางนึงนะคะ นี่ค่ะวัดมันก็จะอยู่แบบ เหมือนอยู่กลางน้ำเลยค่ะ คือแบบแต่มันก็มีพื้นดินแหละ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นวัดสีทองอร่ามตาแบบนี้เลยค่ะ แต่เขาไม่ได้ให้เราเข้าไปด้านในนะคะ คือเขาก็จะให้เราชมรอบๆเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ เป็นแบบที่แรกที่เรามาที่นี่นะคะ เกียวโตก็อ่ะไหนๆก็มาถึงแล้วก็ตอนบ่ายว่างเนาะ เรามาถึงตรงไฟแบบช่วงเช้านะคะ ซึ่งวัดเนี้ยค่ะ เขาก็ เหมือนเปิดถึงประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ก็คือเหมือนเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะ ก็เพื่อนๆถ้าเกิดแบบใครมาถึงวันแรกแล้วไม่รู้จะไปไหนในเมืองเกียวโตก็มาเที่ยววัดนี้ได้นะคะ ก็คือเดินทางสะดวกค่ะ ก็นั่งรถเมล์มาได้เลยนะคะ สาย 205 ค่ะ 230 เยนนะคะ นี่แล้วก็มาดูตาม เหมือนแบบเราก็ตามรีวิวของคนอื่นมานะคะ ว่าแบบแบบที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่ควรมาเนาะ แล้วก็แบบมันไม่ได้ไกลจากเมืองเกียวโตอะไรเงี้ยค่ะ เราก็หาข้อมูล มันก็จะมีจุดขายของที่ระลึกเป็นจุดๆนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปเนาะ ตรงจุดที่ระลึกอะค่ะ เราก็เดินรอบๆ ดูถ่ายรอบๆบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ ทุกคนก็เดินไปทางเดียวกันค่ะ เขาเป็นวันเวย์นะคะ มันก็จะมีหลายส่วนค่ะ มีน้ำตก มี สวนอะไรก็ไม่รู้ สวนสนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ เราก็มาช่วงแบบ 3-4 โมงแล้วค่ะ แล้วก็เป็นแบบช่วงเดือนธันวาเนาะ แบบมันเป็นหน้าหนาวนะคะ มันก็จะมืดเร็ว อันนี้ก็เหมือนเป็นศาลเจ้าที่อยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะออกแล้วค่ะ ก็เดินอ้อมๆมาเรื่อยๆเนาะ ก็มีคนมาไหว้ มีแบบ มาขอพรเนี่ยค่ะ นี่ก็แบบ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะคะ เหมือนอาจจะเป็นคำแบบอวยพรหรือว่าอะไรไม่รู้ที่เขามามัดไว้นะคะ ก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็แวะมาดูก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราเข้าไปด้านในนะคะ เราก็แค่ชมบรรยากาศรอบๆเนาะ มาให้ดูสักครั้งว่ามันแบบมันสวยจริงๆนะ คือแบบมันเป็นสีทองนะคะ แบบศาลาเนี้ยมันเป็นสีทองหมดเลย แล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ คนก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้พลุกพล่านมากนะคะ ขากลับเราก็เดินออกมาข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็ไปรอรถเมล์ฝั่งตรงข้ามนะคะ สายที่เรากลับก็คือ 205 เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีแบบ ป้ายรถเมล์รอแล้วทุกคนก็คือต่อแถวเป็นระเบียบมากนะคะ จริงๆจะมีคุณลุงประจำจุดด้วยนะคะ เขาก็จะคอยจัดแถวจัดแถวจัดแถวอะไรเงี้ย ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็ไปลงที่เกียวโต station เหมือนเดิม เพราะว่าเราอะพักแถวเกียวโต station นะคะ สถานีรถไฟเกียวโตเนาะ เพื่อนๆก็ไปดูรีวิวได้นะคะ เราลงรีวิวที่พักไปแล้วนะคะ ซึ่งก็อยู่แถวๆนั้นแหละ นี่ค่ะ กลับก็ไปกลับราคาเดียวกันนะคะ คือ 230 เยนตลอดสายนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นรูปบรรยากาศที่เราถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งแล้วกันนะคะ ที่ให้เพื่อนๆได้ลองไปดูแล้วกันถ้าใครมีเวลานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ